เข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เป็นช่วงกองทุนกองใจนะครับ วันนี้น้องเต้มาอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับเต้
ครับ สวัสดีครับพี่มนชัย
วันนี้มาคุยเรื่อง topic hot มีคำถามเยอะมาก เวียดนาม
ใช่ครับก็ต้องว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะฮะแต่จริงประเด็นนี้ก็ต้องบอกว่ามันมานานแล้วนะพี่มนชัยตั้งแต่โดนจับตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
อืม ครับ อืม
แต่ถามว่าตอนเห็นข่าวครั้งแรกนี่ผมแอบตกใจเหมือนกันนะแบบธนาคาร
อะฮะ
เอส ซี บี ถูกโกงที่เวียดนามไปโกงไปที่เวียดนามแต่ปรากฏอ๋อ
อะฮะอืม
เอส ซี บี มาจาก Saigon Commercial Bank
อ๋อ โอเค
นะฮะแค่บังเอิญชื่อย่อคล้ายกันเฉยๆ
อืม
นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยประวัติความเป็นมาค่อนข้างยาวนานมากพี่มนชัย
อืม
ประวัติเนี่ยมันย้อนไปถึงประมาณปีแบบ สองพันเจ็ด สองพันแปด เลยนะฮะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าที่มาของเรื่องนี้คือตอนนั้นเนี่ยมันมีธนาคารเนี่ยมีปัญหาอยู่นะสามเจ้านะครับ ซึ่งก็คือตัวของไฟไฟคอมแบงก์ตัว ที เอ็น บี แล้วก็ตัว Saigon Commercial เจ เอส บี นะครับสามธนาคารนี้ก็มีปัญหาก็ทำให้ตัวธนาคารของเวียดนามเนี่ยตัว เอส บี วี เนี่ย State Bank เวียดนามเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ถามว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแก้ปัญหาก็มีการแบบหาพวก consult อะไรพวกนี้มา ซึ่งแน่นอนว่าคุณเรียกว่าเจียงไมหลัน อันนี้ออกเสียงยากมากเลย
อืม <chuckles>
นะ เธอเนี่ยก็เข้ามาเป็นเรียกเป็นในทีม consult ด้วย
เออ
ซึ่งก็ตามภาษา consult คนทำธุรกิจนะ ก็มีการเรียกใช้ insider หน่อยๆ
อืม
ก็ในเมื่อรู้ว่ามันจะต้องมีการปรับโครงสร้างมีการควบอะไรพวกนี้เนี่ย เธอก็มีการเก็บหุ้นเอาไว้
อืม
นะครับ แล้วเธอเก็บหุ้นเนี่ย ตอนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเก็บไว้แบบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผ่านนอมินี ตามกฎหมายเวียดนามเนี่ยเขาให้คนทั่วไปเนี่ยถือได้แค่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เธอก็เอาชื่อเธอชื่อลูกชื่อสามีชื่อนอมินีชื่อเพื่อน
อืม อืม
นะครับ ก็เน็ตแล้วก็ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วธนาคารเนี้ยก็ควบรวมกันเป็นตัวของ Saigon Commercial Bank ในปี สองพันสิบสอง
อืม
แล้วถามว่าจากนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ ซึ่งคุณเจียงไมหลันเนี่ยก็มีธุรกิจของตัวเองนะเป็นอสังหาริมทรัพย์
อืม
นะฮะ ก็ตามในภาพนะเขาเรียกว่าตัวว่านถิงฟัด อ่าเนี่ยบอกเป็นเครือที่ใหญ่มากๆ ตอนนี้ปรับโครงสร้างอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็เอาเขาเรียกว่าตัวโรงแรมอะไรพวกนี้เขามาเป็นตัวค้ำประกันเงินให้
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเขามีการเรียกว่าในเมื่อเขาคุมหุ้นแบบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น ซี อี โอ จะเป็นอะไรเนี่ยเขาคุมได้หมด
อืม
ซี อี โอ บอกก็เพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกันว่าเขาไม่มีอำนาจอะไรเลย ทุกอย่างเนี่ยต้องผ่านคุณคนนี้หมด
อืม
นะครับ ก็กลายเป็นว่าธนาคารเนี่ยพอสินเชื่อ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อยู่กับกลุ่มนี้
อ๋อ
นะครับ แล้วกลุ่มนี้เนี่ยก็เบิกเงินไปใช้แบบเรียกว่าก็ไม่ได้เรียกว่าบอกว่ากฎของธนาคารเวียดนามจะไม่ได้เข้มเหมือนบ้านเราแล้วกันนะ
อืม
แต่ว่าประเด็นที่มันทำให้คดีนี้ความเสียหายเยอะก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับความผิดเนี่ยมันเยอะมากพี่บุญชัย
อืม
นอกจาก ซี อี โอ ที่ละเมิดกฎแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐที่ละเมิดกฎก็เยอะ
อืม
ต้องว่าเคสนี้เนี่ยถูกเงินฟาดหน้ากันเป็นทาง
อืม
นะครับ แปดสิบเก้าสิบ คน เขาเรียกว่าเป็นตัวเขาเรียกว่า investigator ของ state ก็โดน
อืม
ผู้สอบบัญชีที่มา audit ก็โดน
อืม
ก็คือใครเกี่ยวข้องเนี่ยโดนเงินฟาดหมด คดีนี้เนี่ยมันเลยมีแบบเรียกว่าขึ้นศาลกัน แปดสิบ กว่าคนน่ะ
อืม
ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาไปยันจนถึงสิ้นเดือนเมษาเลย
อืม
นะครับ ก็ต้องบอกว่าคดีนี้มันผิดตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีเอี่ยวเยอะ
อืม
ความเสียหายมันก็เลยมาก แต่ถามว่าประเด็นนี้เนี่ยมันจะกระทบตลาดเวียดนามยังไงบ้างเนี่ย อันนี้ผมอยากให้ดูภาพต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยคือตัวภาพตลาดเวียดนามตั้งแต่ปีเรียกว่า สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าในปีเรียกช่วง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตลาดเวียดนามเนี่ยค่อนข้างลงมาเยอะ แล้วจะมีเห็นว่าจะมีช่วงที่เป็นแท่งแดงยาวๆเนี่ยที่เขียนว่าตัวของธนาคาร เอส ซี บี เนี่ยเกิด bank run
อา
คือตรงนั้นเนี่ยคนเริ่มรู้แล้วว่าธนาคาร Saigon Commercial Bank เนี่ยมีปัญหานะครับหุ้นก็ปรับตัวลงมาแล้ว แล้วก็จุดที่มันแบบเป็นจุด low ของหุ้นเลยเนี่ย คือจุดที่ตัวของคุณเจียงไมหลันกับตัวว่านถินฟัดกรุ๊ปเนี่ยถูกตำรวจจับคุมตัวไว้นะครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยตลาดเวียดนามก็ค่อยๆสร้างฐานสร้างอะไรมา แล้วก็มีข่าวว่าทางการเวียดนามเนี่ยก็เพิ่มความเข้มด้านกฎหมายมากขึ้นในการปราบคอร์รัปชันพอรู้แหละเจอเคสนี้ไป สี่แสน กว่าล้านเขาบอกขึ้นที่หนึ่งในเอเชียไปเลยนะครับแซงของตัวและ วัน เอ็ม ดี บี ไปเลย
อืม
นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างล่าสุดของตอนต้นปีเวียดนามเองก็มีการเขาเรียกว่าปรับโครงสร้างพวกอสังหาใหม่ ปรับภาษีปรับอะไรให้การโอนเนี่ยมันตรวจสอบโปร่งใสแล้วก็ได้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็เห็นได้ว่าตลาดเวียดนามเนี่ยรับรู้ปัจจัยลบของเรื่องพวกนี้ไปมากแล้ว
อืม
ไปเนี่ยแทบจะทั้งหมดแล้วล่ะ
อืม
ตอนนี้ที่มันยืดเยื้อคือว่าคนต้องขึ้นศาลเยอะ ต้องบอกว่าอ่านพวกคำให้การพวกนี้เนี่ยเหมือนดูหนังเลยพี่มนชัยเขาบอกว่าตอนที่เวลาเอาตัวของเงินมาให้เนี่ยเขาเรียกว่าใส่กล่องผลไม้กล่องโฟมอะมาแล้วเปิดเงินเป็นฟ่อนๆเลย
อืม อืม
อันนี้คือที่ State Investigator เนี่ยเขาสารภาพนะครับแล้วแบบโดนกันเป็นทีม ยี่สิบ กว่าคน
อืม
ก็เลยบอกว่ามันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ตรงนี้ ซึ่งเขาบอกว่าโทษหนักสุดเนี่ยอาจได้ถึงประหารชีวิตเลยพี่มนชัย เพราะว่ามันคือเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐอะนะ ไม่ได้แบบแค่โกงธรรมดา
อ๋อ
มาฟาดเงินเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะครับ แล้วถามว่าตลาดเวียดนามเนี่ยมันยังน่าเล่นอยู่ไหม
อืม
นะฮะ ก็ต้องมองว่าตอนนี้ตลาดเวียดนามเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น frontier กึ่ง emerging market ที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก
อืม
เพราะว่าในเชิงของ growth แล้วเนี่ยก็โตโดดเด่น ยิ่งในเชิงของตัว valuation เนี่ย พี อี ตอนนี้ สิบห้า เท่า
อืม
มันก็ยังต่ำกว่าตลาดไทย แล้วถ้าเกิดเป็น forward พี อี เนี่ยอยู่ สิบเอ็ดจุดห้า เท่าเท่านั้น
อืม
นะครับ ก็มี potential ในการ growth ค่อนข้างสูง แล้วก็ตัวของประเด็นคดีความต่างๆเนี่ยรับรู้ไปมากแล้ว
อืม
เรียกโดนจับตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ ข่าวอะไรก็รู้หมดแล้ว ตอนนี้ก็คือว่าความผิดจะโดนกี่กระทง
อ๋อ
เท่านั้น
โอเค
ก็เดี๋ยวกองทุนแนะนำของเรานะ ก็ยังคงเป็นตัวของ Principal วี เอ็น อี คิว เหมือนเดิม
อาอืมก็คือข่าวมันตีขึ้นมาช่วงนี้เพราะว่าขึ้นศาลกัน
ใช่ ขึ้นศาลกันยาวๆนะครับ คำสารภาพแต่ละคนนี่ดุเดือดมาก <chuckles>
อ้าว แต่กราฟเมื่อกี้ที่เห็นของตลาดก็เหมือนกับรับรู้ไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ครับลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ
อืมได้โอเคก็แสดงว่าเวียดนามก็ยังเป็นตลาดที่ยังน่าลงทุนอยู่
อืม ใช่ครับ
โอเคได้ได้ครับขอบคุณน้องเต้มากอัปเดตกัน
ครับผม
ครับ